สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจริญ
ไปเที่ยวกันอีกแล้วอ่ะ
พร้อมนะอืม
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่มีแต่เรื่องเที่ยว
นี
เที่ย่วแล้วเที่ยวอีกนะครับทาง Buffet Channel แบบนี้นี่
ใช่แล้วค่ะกับรายการ Buffet on Tour
เย้ วันนี้จะไปไหนกันบ้างขออนุญาตเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเจอกับเราสองคนแล้วนี่ก็เที่ยวแล้วเที่ยวอีก
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนสำหรับช่วงแรกของรายการเรากับช่วงทัวร์อัปเดต เราจะมีกิจกรรมมาฝากทั้งกิจกรรมของการท่องเที่ยว
ทุก
บางทีก็มีเรื่องของความ entertainment บันเทิงคอนเสิร์ต อีเวนต์ไหนที่น่าสนใจเรารวบรวมมาให้
ที่แรกครับเดี๋ยวผมกับน้ำนุ่นนะครับจะพาไปที่นี่ก่อนเลยครับเป็นเทศกาลพายเรือเที่ยวป่าตามหาแมงกะพรุนน้ำจืด
นี่ไงคะ
ไม่ใช่
มีอยู่ตรงคางพี่เจริญ
อันนี้สาหร่ายนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับต้องบอกก่อนว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันมีทั้งจืดกับเค็ม
ค่ะ เออ
คือส่วนมากเวลาเราไปเที่ยวทะเล เอ่อ
น้ำ
พัทยาบางแสนอะไรเนี่ย
เคยเจอนะ
เจอบางทีเจอเป็นกองทัพ
กองทัพแมงกะพรุน
แล้วไม่ใช่กองทัพแมงกะพรุนที่แบบว่าทั่วๆไปนะ
เขาปล่อยเหมือนปล่อยหมึกอะปล่อยสีอะ
มีพิษมีอะไรด้วยก็มี
ใช่หนูเคยเจอพี่เจริญแล้วมันติดตามตัวแต่มันไม่ได้มีพิษ
อืม
แต่เป็นสีแบบดำๆอะที่เขาพ่นเออแล้วมันมันเลอะเลิกเล่นนะ
งั้นโชคดี นั่นปลาหมึกหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาหมึก
พ่นสีแล้วนะมันปลาหมึก
แมง แมงกะพรุน
ใครบอก
แม่บอก
โอเคจบ
เถียงปะล่ะ
โทษแม่ไม่ได้เอาย้ำก่อนนะครับกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับกิจกรรมนี้นะครับเป็นของหมู่บ้านหนองแม่นาครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่บริหารจัดการโดยกลุ่มชุมชนท้องถิ่นครับโดยการพานักท่องเที่ยวเนี่ยล่องเรือสัมผัสธรรมชาติและก็ชีวิตสัตว์ต่างๆใน
อืม
ลำน้ำเค็กนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงมีนาคมจนถึงพฤษภาคมนั่นเอง
ค่ะ อืม
เห็นไหม
โอ้โห คือปกติอะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาเป็นน้ำจืดนะ
เราคุ้นแต่แมงกะพรุนที่ตายแล้วอะที่ที่มันจะมากองกันอยู่ริมชายหาดพี่เนยเข้าใจหรือว่า
ไม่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 ผมไม่คุ้น
เออแต่จะไม่เคยเห็นแมงกะพรุนสวยๆอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นรูปทรงต่างๆนะ
ใช่ เนี่ยแต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้นะครับเขาจะมีให้เลือกหลายแบบทั้งแบบค้างแรมในป่าสองวันหนึ่งคืนหรือแบบเช้าไปเย็นกลับนอกจากนี้ยังสามารถทำกิจกรรมระยะสั้นได้ด้วยโดยการนั่งเรือแจวนั่งเรือแจวมาแจวจ้าเฮ้
ค่ะ แจว แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว้
เอ ยนี่เลยนะฮะ
แจวเรือไปหาเจริญแจวเรือไปหาเจริญ ไหนใครชื่อเพลินลุกขึ้นมาแจวเออ
<laughs>
อ่า
คนชื่อเพลินไม่ต้องลุกนะครับนั่งดูพอเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยการนั่งเรือแจวจากแก่งบางระจันไปยัง
อืมบางละจันเดือนเป็น
ไม่ต้องแล้วไปยังแก่งสอง
อ๋อ อ๋อ
ทำไมเขาไม่มีแก่งหนึ่งเนาะ
คือแก่งหนึ่งเนี่ยผ่านมาจากบางละจันละเขาเลยนับแก่งไปเป็นแก่งสองเลย
แก่งบางระจันไปยังแก่งสองครับไปกลับใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแจวกันไป
แจวตายอ่ะแจวลืมอ่ะอืม
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยเหรอ
แจวแขนหลุดนะพี่
ผมเคยคิดนะว่าเวลาการนั่งเรือแจวเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากแจวไกลๆอย่างเงี้ยไม่ได้อยากแจวแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็จบเออแจวไกลๆอย่างนี้คือสนุกดีนะครับ
เออ อ๋อ ไปคนเดียวนะเดี๋ยวพออยู่ที่ฝั่ง
ใช่ แล้วก็กิจกรรมล่องลำน้ำเข็กเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่านักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความสวยงามเงียบสงบของป่าต้นน้ำเข็กครับซึ่งอยู่ระหว่างพื้นที่รอยต่อจังหวัดพิษณุโลก
อืม และ
และเพชรบูรณ์นั่นเองโดยการนั่งเรืออีโปง
อืม
ที่ชาวบ้านเนี่ยใช้สัญจรทำมาหากินตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเลยใครอยากรู้ว่าเรืออีโปงเป็นยังไงก็ไปดูได้ที่นี่นะครับ
อืม อืม เออเลิศเนาะอ่ะมาดูถึงแมงกะพรุนน้ำจืดกันบ้างดีกว่าเรามีข้อมูลมาฝากกันสำหรับบางคนที่รู้ว่าเออเนี่ยแมงกะพรุนแต่อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลของเขานะคะเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ห้าของโลกที่มีการค้นพบแมงกะพรุนน้ำจืดในธรรมชาติ
อืม อืม
หลังจากที่พบในสหรัฐอเมริการัสเซียอังกฤษญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นประเทศที่ห้า
โอ้ยผมว่าประเทศไหนที่มีแม่น้ำก็น่าจะเจอละมั้งหรือเปล่า
แสดงว่าไม่ครบไงอ่าแสดงว่าไม่ใช่ทุกประเทศที่มีแม่น้ำเราพบเขาถึงบอกว่าน้ำจืด
เออเรามีแค่แล้วแล้ว
ไม่ปกติเราเจอในน้ำเค็มน้ำทะเล
รู้แล้วทั้งโลกนี่มีแค่ห้าประเทศเองเหรอ
ไม่แต่ว่าเป็นประเทศที่ห้าที่พบเข้าใจปะ
ก็นั่นไงก็มีห้าประเทศเองนี่ไง
เออนะไม่ไม่รู้ว่ามีประเทศที่หก เจ็ด แปดหรือเปล่านะคะสายพันธุ์ที่ค้นพบเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเท่านั้นวิเล็กมากเลยนะ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ
ไม่น่าจะคิดว่าเป็นแมงกะพรุนด้วยซ้ำบางที
เออแต่มันเป็นน้ำจืดไงเราชินแต่น้ำทะเลที่เป็นกลมๆนี่ไงเล็กๆเลยเหมือนถุงอะไรสักอย่างเลยถุงแบบ จับเนี้ยจับปลาเหมือนที่จับแหเหมือนกันนะคะ
อืม
อ่ะเขาบอกว่ามีลำตัวโปร่งแสงลักษณะเหมือนกับร่มซ้อนกันสองคันว่ายน้ำได้ด้วยการกระพือขอบร่มเป็นจังหวะผึบผับผึบผับผึบผับเนี่ยไอ้ตรงขอบเหมือนแบบแบบ สร้อยๆลงมานั่นแหละค่ะ
ไม่เขาคือเขาคือลักษณะของแมงกะพรุนเป็นแบบนี้
ใช่ตั้งแต่เวลาที่เราจะเห็นได้เนี่ยคือช่วงเวลาแดดจัดๆเลย สิบโมงถึงสี่โมงเย็นซึ่งแมงกะพรุนน้ำจืดมีความเปราะบางและอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมการค้นพบสัตว์ชนิดนี้จึงเป็นดัชนี วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศของน้ำแหล่งน้ำนั้นๆด้วยเออ
เออดีเพราะว่าตรงไหนมีแมงกะพรุนเฉพาะตรงนั้นระบบนิเวศดี
ใช่ตรงไหนมีสาหร่ายตรงนั้นแสดงว่าสกปรกนะคะแสดงว่าหน้าพี่เจริญสกปรกนะคะมีสาหร่ายขึ้นหน้านะคะ
<laughs> แน่นอนครับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่แหล่งท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้ก็จะเป็นบริเวณหน่วยพิทักษ์ที่มีกางเต็นท์พักแรมได้
อืม ค่ะ
มีบ้านพักนะครับส่วนร้านอาหารเนี่ยก็มีบริการไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะอด
เออ
เออผมว่าอาหารพื้นบ้านเนี่ยน่าจะมีได้กินเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
คนไหนสนใจอยากไปเที่ยวนะครับง่ายๆครับติดต่อได้เลยที่กลุ่มชุมชนคนรักป่าหนองแม่นาครับก็สามารถโทรศัพท์ไปได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้ ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ สองถึงสาม นะครับกดไม่ได้กดไม่ได้ที่ทททสำนักงานพิษณุโลก
อ่า ติดต่อไป ใช่ค่ะอ่ะ เราพาไปเที่ยวพิษณุโลกกันแล้วใช่ไหมคะพูดถึงพิษณุโลกล่าสุดพี่เจริญเพิ่งอ่านข่าวมหาวิทยาลัยนเรศวรเขาต้อนรับ เอ อี ซี
อ๋อ
มีเปิดสอนภาษาไทยม้งกะเหรี่ยงภาษาลาวพม่าเวียดนามโอดีนะเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันพอดีเลยเผื่อมีเพื่อนบ้านเรามาเที่ยว
อืมอืมจริงๆเอ อีซี เนี่ยมี เอ อี ซี หลายแบบมี เอ อี ซี ที่แบบว่าสี่ประเทศ
อืม สิบ
ไม่ตอนแรกตอนแรกคือมีบวกหกอีก
อ่าบวกหก
เอ อี ซี บวกหกอีกแล้วมี เอ อีซี
ได้
แบบตอนนี้สรุปว่าเราคือ เอ อี ซี อันไหนกันแน่เนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเอาแค่ตอนนี้
อืม
ที่เราเน้นแล้วก็รุกหนักจริงจังก็คือเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
เอ อี ซี สิบรวงข้าวที่มัดรวมกัน
อืม
สัญลักษณ์นั้นแหละค่ะก็คือสิบประเทศของเรา
แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นมา เอ อี ซี บวกหก
บวกหกก็คือมีจีนญี่ปุ่นอะไรพวกนั้นเข้ามาใช่ไหม
มายังไงเนี่ยน่ะ
อันนั้นไม่ทราบเหมือนกันเอาแค่สิบประเทศก่อนที่เราพูดนะคะมันเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเพราะอะไรเพราะทันทีที่เราเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี
<laughs> อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นแหละเพื่อนบ้านเราจะมีการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้น
จะมีจะมีหลายคนกลัว
อืมกลัวเรื่องอะไร
แล้วก็จะมีหลายคนไม่กลัว
กลัวเรื่อง
กลัวว่าจะเสียนู่นนี่นี่นั่นแต่ผมว่ามันเป็นการเปิดประเทศมันก็ดีเนาะ
ไม่เสียหรอก ถูกแล้วจะมีบางอาชีพ
นักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะ
ถูกต้องบางอาชีพที่คุณสามารถไปทำงานได้โดยไม่ต้องแบบขอใบอนุญาตอะไรเลยเช่น
เนอะ
หมอเภสัชทันตแพทย์วิศวะสถาปัตย์
ส่งคนไทยไป
คือไปได้เลยแลกเปลี่ยนกันเลยเออนะคะอ่ะก็เราก็เลยพูดถึงนะเอาความรู้มาฝากกัน
อะไรอย่างนี้ อืม
ไปเที่ยวกันต่อดีกว่ากับงานเทศกาลองุ่นหวานและของดีดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรี
ตอนเด็กๆเนี่ยผมกินองุ่นเขียวแล้วเป็นองุ่นเขียวแบบวงรีอ่ะ
นึกออกเคยกินเหมือนกัน
แต่พอโตมาปั๊บเพิ่งรู้ว่ามีองุ่นวงกลมด้วย
ที่เป็นสีม่วง
แล้วก็สีเขียวก็กลมๆด้วย
น้ำนุ่นเรียกว่าองุ่นไหว้เจ้าองุ่นราคาแพงแล้วก็จะมีโอกาสกินเฉพาะตอนช่วงแบบตกจริงจักจริง
องุ่นแพง เท่านั้นจริง
เท่านั้นจริงๆหรือไม่อย่างนั้นไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้แม่แม่แม่เนี่ยดูสีสดดีเนาะไหนชิมซิอู้อร่อยอร่อยหวานเอาไม่เอาหรอเอาไปเดินหนี
ๆเด็ดกินเล่น
เด็ดกินเด็ดดมนะคะอ่ะมาค่ะงานนี้เทศกาลองุ่นหวานเนี่ยเขาจะจัดขึ้นนะตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาไปจนถึงสามสิบเมษายนนะคะณบริเวณนะคะวัดศูนย์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่จริงๆตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขาดังอยู่แล้วอะ
ๆงั้นแสดงว่าราชบุรีเขามีองุ่นกลมกินใช่ไหม
ใช
เขาไม่ได้มี่องุ่นเรียวเหมือนบ้านเราใช่ไหม
คือมีหลายแบบแหละถ้าพี่เจริญไปก็จะเห็นหลายพันธุ์ของเขา
ไม่แล้วทำไมเขาถึงเป็นเทศกาลองุ่นหวานของเขาว่าของเขานี่
เอาองุ่น
เป็นสวนใหญ่ๆอย่างนี้เหรอ
คือพี่เจริญองุ่นหวานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าวงกลมต้องหวานอย่างเดียวลีก็หวานได้แล้วแต่พันธุ์เขา
นี่ไงเห็นไหมมีเขียวมีม่วง
นี่ไงองุ่นไหว้เจ้า
เนี่ย
อากุงอาม่าเลือกมากินองุ่นว่าเอามาไหว้เลือกมากินแพงสามร้อยสี่ร้อยเลือกกินเสกเลี้ยวว่าจะได้กินต่อ
องุ่นแพง
เออลาลาของไหว้ชอบมากนะคะอ่ะกิจกรรมที่น่าสนใจในงานเทศกาลองุ่นหวานและของดีดำเนินสะดวกมีอะไรบ้างคะพี่เจริญ
ครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับการประกวดองุ่นหวานผลไม้ผักปลอดสารพิษนะฮะการประกวดลีลาการทำอาหารคาวหวาน
เห็นไหม
การประกวดก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับการประกวดซุ้มตำ เดี๋ยวนะ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งต้งแต่อ่านมาทั้งหมดเนี้ยอันไหนคือองุ่นครับ
เอัอ ไม่มันเป็นกิจกรรมเสริม
อ๋อนี่นี่ไง
มีเทพีองุ่นไหม
ประกวดธิดาองุ่นหวาน
นั่นไง ไม่ว่าจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่
ต้องมี
ต้องมีเทพี
ธิดา
ธิดาธิดาช้างน้อยธิดาทุเรียนธิดามังคุดลำไยมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอชัยโยโหหิ้ว
อะไรแบบนี้
เออครบ
แล้วก็มีประกวดหนูน้อยองุ่นหวานเห็นปะ
อืมองุ่นพวงเล็กองุ่นน้อยองุ่น
การแสดงเทศกาลเกี่ยวกับองุ่นอ่าเนี่ยหลังๆเป็นองุ่นหมดละนะฮะแล้วก็พืชพันธุ์ไม้วิถีชีวิตการแสดงศิลปวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยมีการแข่งขันกีฬาทางน้ำด้วยมีขบวนเหเรือสาวงามองุ่น
เออเห็นไหม เออ
นะครับ เอาจริงป่ะเอาชื่อองุ่นมาบวกได้กับทุกกิจกรรมเลยนะครับ
ใช่ลำวงย้อนยุคองุ่น
มีเออ
องุ่นเอาเอาองุ่นไปลำวงยังได้เลยพี่
ได้เลยนะสินค้าโอท็อปสินค้าราคาถูกนะครับใครอยากไปก็โทรถามได้ครับที่ททท.สำนักงานเพชรบุรีครับหมายเลขศูนย์
เออ
สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ถึง หกครับ
น่างงตรงที่เอ๊ะราชบุรีจัดแต่ทำไมโทรถามเพชรบุรีอันน่าจะเป็นศูนย์ใหญ่
ศูนย์ใหญ่
ราชบุรีเขาอาจจะไม่มีศูนย์ใหญ่
ถูกต้อง
ย้ำนะคะหนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเมษายนนะคะณบริเวณวัดราชเจริญธรรมหรือว่าวัดสุนอำเภอดำเนินสะดวกค่ะ
ถูกต้องอีกงานนึงครับเราไปที่เพชรบุรีนะครับ
อ่าป่าไปไหน
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีหลายกิจกรรมเยอะแยะมากมายวันนี้เราไปหลายที่นะราชบุรีเพชรบุรีไปหมดเลย
เออ พิษณุโลกขึ้นเหนือลงใต้กลางตกใต้ไปหมด
เออ งานพระนครคีรีเมืองเพชร
พระนครคีรีไง
อ๋อพระนครคีรี
ที่มีกระเช้าขึ้นที่มีลิงคอยมาแย่งอาหารเคยไปพี่หนูเคยไปตอนเด็กๆครั้งหนึ่งจำได้คือตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่อ่าสมัยก่อนเนาะรัชกาลต้นๆเนี่ยของของกรุงของกรุงรัตนโกสินทร์ของเราไปสร้างไว้เป็นกึ่งวังมันก็เป็นวังนั่นแหละค่ะเป็นสถานที่ใช่ไหมคะ
เคยไปใช่ไหม
แล้วน้ำนุ่น
เป็นพระตำหนักของท่าน
เป็นพระตำหนักใช่ตอนเด็กๆเคยไปจำได้ว่าขึ้นกระเช้าเอ้ยสนุกและจำได้ว่ามีลิงล่าสุดตอนประมาณปีสองปีสามไปทำรายงานอีกที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าเขาวัง
ไปทำรายงานอะไรอ่ะ
ไปทำรายงานเกี่ยวกับเอ่อของดีจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมก็ไปเนี่ยเขาเรียกกันว่าเขาวังใช่ไหมชื่อย่อก็ขึ้นกันไปลิงมาแย่งไอติมจากมืออะพี่
แสดงว่าแสดงว่า
ตอนนี้แบบ
ครอบครัวลิงก็ยังอยู่กันอุดมสมบูรณ์
เยอะมากพี่เอ้ยเราคือเราคือแขกรับเชิญ บ้านเขาอะต้องยอมอย่าอย่าถืออะไรกินแล้วขึ้นเขาวังหรือว่าพระนครคีรีเด็ดขาด
นางมาแย่งทันที
นางแย่งจ้ะ
อ่ะย้ำนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับอยู่เมืองเพชรจังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับมีความสำคัญและก็มีความรุ่งเรืองมากมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเมืองเพชรบุรีเนี่ยเปรียบเสมือนประตูสู่ภาคใต้นะครับเป็นแหล่งรวมงานช่างของชั้นครูหลากหลายประเทศหลากหลายแขนงครับปรากฏในงานศิลปกรรมสถาปัตยกรรมซึ่งพบเห็นได้ตามแหล่งโบราณสถานต่างๆเยอะแยะมากมายพระราชวัง
อืม อืม เออ
พระอารามต่างๆนะครับเพชรบุรีก็เลยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวครบถ้วนสมบูรณ์แล้วทุกอย่างก็ล้วนมีความงดงามตลอดจนผู้คนในจังหวัดเพชรหรือคนเมืองเพชรเนี่ยมีวิธีการดำเนินชีวิตที่น่าสนใจมากเป็นเอกลักษณ์นะครับ
อืม
รวมถึงความศรัทธายึดมั่นในพระพุทธศาสนาของคนเมืองเพชรด้วย
ใช่ คือเอ่อจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเปรียบเสมือนประตูสู่ภาคใต้ละใช่ไหมพอถัดไปหน่อยก็จะเป็นแบบอาที่เราจะไปเที่ยวกันหัวหินปราณบุรีก่อนจะลงประจวบคีรีขันธ์ก็อ่ะถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นจังหวัดผ่านที่ใหญ่
เพชรบุรีถือว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้
อ่า
แต่เพื่อนผมอ่ะแล้วก็คนที่ผมรู้จักที่เป็นคนประจวบเนี่ยเขายังไม่ยอมรับว่าเขาภาคใต้
คือเธอจะคือเธอจะขอเป็นคนภาคกลางเนี่ยเหรอ
คนประจวบ เออคนประจวบนี่
โอ้ประจวบยังไงคือภาคกลาง
ไม่ก็บอกว่าประจวบนี่คือแบบยังยังก็บอกว่ายัง
ด้าม ด้ามขวานแล้วนั่นน่ะ
คือ อันนี้คือเรารู้สึกว่าจะภาคใต้ภาคกลางไม่เป็นไรหรอกแต่ผมรู้สึกว่ามันใต้ไง
ไม่คือค่ะ
แล้วเพื่อนผมอะเวลาเจอกันอย่างเงี้ยคนที่ไหนคนประจวบอ้าวคนใต้เนี่ยไม่ใช่ คืออะไร
เอาอะไรมาตัดสิน
คืออะไร
ไม่เขาอาจจะคิดว่าเขากลาง กลางของภาคกลางกลางของภาคใต้เปล่า
เขาบอกเขาไม่พูดใต้เขาบอกเขาไม่พูดใต้แต่สำเนียงอะใช่มาก
ไม่แต่เออประจวบมันยังไม่ใต้มากเนาะ
แล้ว wording อะไรอะ
เออ
wording คำศัพท์เฉพาะอะ
เป็นคนภาคกลางจะมาหาว่าใต้ได้ไงอย่างเงี้ย
อย่างเช่นเวลาเราเข็นรถอย่างเงี้ย
ค่ะพี่เลินสำเนียงออกว่ะ
ภาคใต้ จะใช้คำว่าลุนรถ
เออแล้วเขาใช้คำว่า
ก็ลุนรถ
แล้วอะไรคือภาคกลาง
ก็ยังไม่ ไม่เข้าใจเลยนี่ขนาดเมืองเพชรก็ยังบอกเขาเป็นประตูสู่ภาคใต้ถูกป่ะเมืองเพชรประจวบ
เออ ใช่เพชรแล้วก็ประจวบเลย
แล้วก็ลงไป นางยังไม่ยอมรับตัวเองครับ
โถ เอาหน้าจะภาคไหนก็คนไทยเหมือนกัน
เขาถือว่าเป็นภาคกลางตอนล่างเออเขาใช้คำว่าเป็นภาคกลางตอนล่าง
พี่งั้นหนูว่าโคราชภาคกลางเหมือนกัน ภาคกลางเฉียงไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
อะไรแบบนั้น
นี่ พูดนิดนึงพอพูดถึงเพชรบุรีเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ดังคือขนมหม้อแกงแม่กิมลังกิมเล้งกิมไลกิมลุงโอ้สารพัดกิมอ่ะ
ก็นั่นไง ไปแล้วต้องซื้อไปแล้วต้องซื้อ
คือแซ่กิมเยอะเนาะ
แต่ผมอะไม่ค่อยชอบคือผมอะ ชอบกินขนมหม้อแกงปะเอาจริงๆ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ผมก็ไม่รู้สึกว่าผมชอบแต่คือมันอร่อยนะแต่แค่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้
ไม่หนู ไม่หนูไม่กินของหวาน
เออเราไม่ได้ชอบของหวาน
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าผ่านเพชรบุรีทุกคนจะต้องบอกอ่ะเอามาฝากหรือเปล่าขนมหม้อแกง
มันเป็นมันเป็นของต้องซื้อ
ใช
ไม่ใช่ของขึ้นชื่อของต้องซื้อนะ
่ ก็ของขึ้นชื่อเขานั่นแหละ
ไม่ไม่ของขึ้นชื่อคือขึ้นชื่ออยู่แล้วแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าของต้องซื้อใครไปที่นั่นต้องซื้อมาฝาก
เออ ถูกต้องนะคะ
เพราะทุกคนล้วนชอบกินขนมหวานแต่ผมไม่ได้ชอบกินขนมหวานแต่ว่า
คือไม่เรื่องไม่ชอบไง
กินได้สองคำได้
เออกินได้แค่นั้นเราต้องหาอะไรมาตัดเช่นแบบอาจจะเป็นน้ำแบบน้ำอัดลมหรืออะไรที่มาตัดความซ่าอ่ะ
เออ อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
ใครสนใจจะไปนะคะงานพระนครคีรีเมืองเพชรนะคะก็ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเช่นกันอุ้ยสองงานเลยนะจัดช่วงเวลาเดียวกันทั้งเทศกาลองุ่นหวานและของดีดำเนินสะดวกนะ
อืม แล้วถึงนู่นอ่ะสิ้นเดือนอ่ะ
ถึง สามสิบเมษายน
สิ้นเดือนแบบเลยสงกรานต์ไปแล้วก็ยังลันลากันอยู่ได้เลย
ใช่ ก็ถือว่าเป็นการแบบเก็บตกไปเที่ยวนะคะ ใครสนใจ อันนี้ติดต่อข้อมูลโดยตรงได้จากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรี ศูนย์ สาม สอง สี่ ศู นย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ค่ะ
ใช่ย้ำปิดท้ายนิดนึงนะครับว่ากิจกรรมบนเขาวังที่น้ำนุ่นบอกเนี่ยเขาก็จะมีเยอะมากเลยนะมีการสาธิตงานสกุลช่างเมืองเพชร
อืม ค่ะ
มีสาธิตการทำอาหารสาธิตการเคี่ยวน้ำตาลโตนด
เออ
ขนมจากนี่ผมชอบมาก รู้จักขนมจากปะ
รู้จักที่มันยาวๆไงขนมจาก
เออที่เป็นคล้ายๆใบตองแต่เป็นใบจากอ่ะ
เออ แล้วห่อห่อใช่ แล้วก็เอามาแบบไปปิ้งไปนึ่ง
เฮ้ยขนมจากเฮ้ย ผมกินได้เป็นเป็นแบบ
อันนี้ก็เป็นของขึ้นชื่อที่ไปแล้วก็ต้องซื้อมา ถ้าไม่ซื้อหม้อแกง
แต่เข้าใจป่ะ แต่มันกินเนื้อที่อ่ะ
สามห่อร้อย
พอซื้อมาใหญ่มากแล้วมันมีไส้นิดเดียวเองอ่ะ
เออ จริงๆก็ทำสั้นๆก็ได้เหมือนข้าวหลามอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันผิด
อ๋อมันผิด
มันผิด
อืม
ขนมจากจริงต้องใบยาวๆแล้วก็มีไม้กลัด
แล้วก็ให้ลุ้นว่า เอ๊ะห่อนี้จะเหลือเท่าไหร่ คืบหรือครึ่งคืบเออเอามันก็มันก็เป็นความ
อะไรอย่างนี้ มันโหดมันโหด
มันหดได้ด้วยเหรอคะ
มันโดนความร้อน
มันขยายแล้วมันหดได้อ
มันหดได้
ื
แต่มันอร่อยมากผมชอบมากขนมจากนี่ผมชอบมาก
ม นะคะ เออ เอาเชื่อแล้วว่าชอบจริงๆนะคะ
จริง
อ่ะ สามกิจกรรม สามที่ สามจังหวัดที่เรานำมาฝากกัน ใครสะดวกไปเที่ยวที่ไหน ก็เรียนเชิญนะคะ ยังไงเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้เที่ยวเถอะให้รู้แล้วค่อยไปต่างประเทศ
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพร้อมกับการเช็คอิน
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะพาไประนอง ระนองภาคไหนคะ
ภาคใต้สิครับ
อ๋อระนองฮี
ได้ไม่ไม่ใช่นั่นมันระยองฮี
อ๋อไม่ใช่นั่นระยองฮีเอ
ไอ้นี่ระนอง
อ ระนองอ่ะคนใต้ เดี๋ยวช่วงหน้าคนใต้มาพาคนใต้ไปเที่ยวงั้นลำนุ่นกลับบ้านแล้วนะ
เออ เบรกก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเค